สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่บ้านช่างพรเหมือนเดิมนะ แวะมาช่วยช่างพรนะครับ ช่างพรเอาน็อตล้อไม่ออกนะครับ ก็เลยมาช่วยพี่เขานะ เรามาดูว่าน็อตตัวไหนไม่ออกนะ นะครับ ก็เป็น น็อตล้อคลิก125คันนี้นะครับ คือเอาไม่ออกนะ ก็คืองานตัวนี้เป็นงานดิสเบรกที่ผมทำไปเองนะครับผม เมื่อไหร่ไม่รู้แต่จำไม่ได้ละนี่ กลายเป็นลูกค้าเก่า ของผมเองนะนี่นะขาเดิมแบบนี้นะครับ เนี่ย ขาเดิมขาแรกเลย นี่คือพี่เขามาน่าจะมาทำสีล้อแม็กนะครับ ผมมาถอดให้เขาแล้วมันถอดยากมากเลยนะบล็อกแตกไป2ลูกเลยนะครับ แน่นจริงๆนะ พี่เขาเนี่ยนะ ปั๊มบนปั๊มลอยพี่เขาอยู่ลาดพร้าว94นะครับ ผมก็จำชื่อพี่เขาไม่ได้แล้วนะครับก็นานแล้วนะ ทำไปนานแล้วนะครับ ถอดเรียบร้อยรอสีแห้งนะคันนี้นะรอสีแห้งอันนี้คือมาช่วยงานพี่เขานะมันเป็นงานของพี่พรเขาอะนะครับแล้วก็มาช่วยเขาถอดนะครับผม เดี๋ยวรอดูตอนที่ประกอบล้อมอไซค์แล้วกันไม่รู้ว่าจะได้ประกอบตอนไหนนะวันนี้ก็จะช่วยพี่เขา คันนี้แหละให้เสร็จนะเพราะว่างานที่บ้านก็ วันนี้น่าจะ มีอยู่นะแต่ว่าผมไม่ได้นัดใครไว้อาจจะมีคนมาหาอยู่แหละนะเพราะว่า มีคนมาหาทุกวัน เอามันเมินเด้อเอามันเมิน ท่านใดมีเสื้อผ้ามือสองเก่าๆ ก็ บริจาคมาทางนี้ได้นะครับ <laughs> รักแรกขาดเด้อ ร้อนหน้านะ มันเป็นขั้นตอนที่ยากมากนะครับเพราะว่าการทำสีใหม่ๆนะครับ คือทำสีเพิ่งเสร็จใหม่ๆเนี่ยเรา จะมาเอาเข้า ใส่ล้อน่ะใส่ยางนะมัน จะทำรุนแรงมากมันก็จะถลอกเนาะ มันก็เป็นการอะไรที่ลำบาก มากอยู่นะ ต้องระวังให้มากเลยนะ เนี่ย เพิ่งทำสีใหม่ๆนะช่างพรก็ ค่อยๆใส่นะครับค่อยๆใส่ ระวังยาก ด้านซ้ายถูกแล้วถูกแล้วนั่นแหละถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกป่ะ
อยู่ด้านซ้าย
วันนี้เป็นฝีมือของช่างพีนะครับทำเนี่ยร้อย ต้องมาประกอบเองครับ
<laughs>
ช่างทั่วไปทำไม่ได้ประกอบไม่เป็นครับไม่ได้ช่างพีต้องประกอบอย่างเดียว
อ๋อ วันนี้มาช่วยวันนี้ผมมาช่วยช่างพรประกอบ คือพี่เขา ทำสีนะมาดัดคดนะครับ ดัดคดแล้วก็มาทำสีด้วย วันนี้มีอะไร มา present งานครับผม มีอะไรมาแนะนำครับ
อันนี้มันก็มาทำสีล้อดัดคดแล้วก็ทำสีน้ำเงินแก้วครับอันนี้
อ๋อเป็นสีน้ำเงิน
ล้อมอไซค์ดุ้ง
เขาเรียกว่าสีน้ำเงินแก้วเหรอพี่สีเนี่ย
ใช่ครับใช่เป็นน้ำเงินแก้วครับ
สีน้ำเงินแก้วโอ้โหสวยเลยนะครับเนี่ยนะ
เป็นน้ำเงินแก้ว
ในกล้องนี่สวยเลยนะชัดมากเลยนี่นะครับ แก้วจริงๆนะครับนี่นะสีนี้เลยนะครับเงาวับเลยนะครับ
เป็นน้ำเงินแก้ว กระแทกแรงไม่ได้ครับแตกครับ
ครับกระแทกแรงไม่ได้นะแตก สีน้ำเงินแก้วแก้วจริงๆนะให้ดูนานนานๆเลยนะ
ครับ ก็มาทำก็สนใจพวกมอไซค์รถใหญ่รถเล็กก็ทำหมดนะครับขอเป็นล้อแม็กครับ
ครับอันนี้พี่รู้ไหมว่าเข้ามาจากไหนพี่พอจะรู้ไหม
ลาดพร้าวครับลาดพร้าว
มาจากไกลเลยครับ
ลาดพร้าวครับลาดพร้าว
อยู่ที่นี่ที่ไหนนะบางบอน
ที่นี่บางบอนครับนี่บางบอนบางขุนเทียนครับ
ครับผมที่นี่บางบอนนะครับคือมีลูกค้ามาจากลาดพร้าวนะครับผมเอาล้อมาให้พี่พรนะพี่พร ทำสีให้นะครับเป็นสีน้ำเงินแก้ว
ใช่ครับใช่
สีน้ำเงินแก้ว รู้สึกมันจะมืดแต่ผมขอเปลี่ยนมุมหน่อยมุมนี้หน่อยอะ
ได้ครับได้
มุมนี้หน่อยอะน่าจะได้อยู่
อันนี้ล้อผ่าโชว์เฉยครับ
นี่
โชว์ประกอบให้ดูความสวยในงานที่ผ่าเสร็จ
คืองานอันนี้คืองานประจำที่พี่พรทำใช่ไหม
ใช่ครับงานที่เคยทำ
อยู่ประจำ
เป็นชีวิตจิตใจเลยจิตใจรักงานพวกนี้เลย งานพวกล้อผ่าพวก แนวเรโทรเนี่ย
มี ครับ
พวกเรโทรพวกงานผ่าขึ้นขอบขยับขอบขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็ทำหมดนะครับ
แล้วงานพวกมอเตอร์ไซค์นี่ดัดคดพี่ รับทำทุกรุ่นไหมพี่
ใช่ครับทุกรุ่นครับตั้งแต่รถป๊อป
ตั้งแต่รถป๊อปนะครับ
แต่รถป๊อปตั้งแต่ขอบ8นะครับ
อ๋อท็อป
ขอให้เป็นล้อแม็กครับขอเป็นล้อแม็ก
อ๋อครับผม
พวกล้อแม็กพวกล้อเหล็กนี่ผมก็รับเหมือนกันก็ทำหมดพวกมอไซค์เนี่ย
ครับ แล้วอย่างทำสีเนี่ยพี่ใช้เวลาทำนานไหมครับ ถ้าสมมุติว่าผมเอารถมา ตอนเช้าเนี่ยผมจะเสร็จทันไหมอย่างเงี้ยวัน
ใช่มันจะทันถ้ามาเช้านี่ทันครับเพราะว่ามันอยู่ที่ การอุณหภูมิของสีครับไม่ใช่ว่ามันจะช้าจะเร็วมันอยู่ที่สีอ่ะมันอยู่ที่ว่าถ้าเรามาบ่ายนี่กว่าสีมันจะเซ็ตตัวกว่าจะมันจะแลกจะแห้งอย่างเงี้ยกว่าจะใส่ยางได้ครับมันต้องใช้เวลาครับ
อ๋อ ลูกค้าต้องใจเย็นๆ
ใช่ครับลูกค้าต้องทำใจอะครับมา
ครับ
ทำใจนี่นะ
ใจเย็นๆต้องใจเย็นๆนะครับอันนี้ลูกค้าก็มาจากลาดพร้าว 94 นะครับ ลูกค้าก็เป็นอะไรนะ FC ผมเองนะคือคันนี้เนี่ยทำดิสเบรกผมไปกับผมไปน่าจะเป็นปีน่าจะนานแล้วตั้งแต่รุ่นแรกนะครับมันเป็นเบรกแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูก่อนนะเป็นแบบขาจับอยู่เลยนะ นี่นะ ทีนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำการมาทำสีล้อดัดคดนะครับกับพี่พร ร้านช่างพรทำล้อแม็กนะทำล้อแม็กนะ
ครับผม ได้ครับรับซ่อมล้อแม็กครับ
รับซ่อมล้อแม็กทุกชนิดนะครับผม แล้วก็ทำสีดัดคด เปลี่ยนยางด้วยไหมพี่ถ้าสมมุติว่าผมอยู่ DK อยู่ใกล้ๆพี่เนี่ยผมวิ่งมาเปลี่ยนยางมอเตอร์ไซค์ยางอะไรได้ไหมพี่เปลี่ยนยางได้หมดใช่ไหมพี่
ได้ครับได้หมดครับได้หมดครับ service หมดครับ
service ได้หมดนะ
service ยันหน้าบ้านครับถ้ามีรถมาผมไปเอาที่หน้าบ้านก็ได้ครับ service ครับ
อ๋อ
เราอยู่ในสายงานบริการอยู่แล้วครับ
ครับคือสมมุติว่าผมจะสับยาง
เราอย่างนั้นก็ต้องทำ
รถยนต์เนี่ยสี่ล้อเนี่ย จะสับได้ไหมพี่
ได้ครับไม่ใช่ปัญหาเลยทำได้ครับ
วิ่งมาถึงหน้าบ้านได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่วิ่งตัดหน้าบ้านก็ทำเลยเรามีเครื่องมือพร้อมสับเปลี่ยนถอดเรียบร้อยครับ
อ๋อครับผมคือของช่างพรเนี่ยก็จะมีเครื่องมือพร้อมทุกอย่างนะครับตั้งแต่ดัดคดทำสีแล้วก็มีเครื่องกลึงทำล้อนะครับผมตรงไหนไม่มีเราทำให้ได้นะครับนะพี่พรทำให้ได้ทุกอย่างนะเนี่ยวันนี้ผมก็มารีวิวให้พี่พรนะบอกตรงๆเลยคือรีวิวช่วยพี่พรนะ
พวกเนี้ย เสริมเขี้ยวเล็บครับเสริมเขี้ยวเล็บ
เสียมเขี้ยวเล็บนะครับพี่พรมีอะไรฝากบอกไหมครับก็
ก็
สั้นๆนะครับคลิปนี้ก็
สนใจโทรเลยมาเลยครับ
สนใจ เดี๋ยวผม
ยินดีต้อนรับครับผม
ครับเดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรไว้ในวิดีโอเลยนะถ้าหากใครสนใจเนี่ยเข้ามา โทรมาหาพี่พรก่อนนะคุยกันเรื่องราคาก่อนยังไม่ต้องมาก็ได้เพราะว่าถ้าสมมุติว่าราคาไม่ถูกใจเนี่ยอาจจะเหนื่อยกับการเดินทางมามันไกลนะครับผมนะ ก็โทรมาคุยก่อนว่าจะเอาแบบไหนจะเอาหน้ากว้างเท่าไหร่นะครับจากหน้าแคบๆเนี่ย ต้องการหน้ากว้างเท่าไหร่ก็ลองโทรมาถามพี่เขาก่อนเนาะ
ได้ครับ
โอเคนะพี่
ครับผม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเท่านี้นะ
โอเคสวัสดีคร
บ๊ายบายบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ